แสดงสัญลักษณ์พามพัดไง
พี่จำผมได้ไหมครับ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ stream นาน ไม่ stream มา20 ปีแล้วอะจำใครไม่ได้เลย ไม่มีคนว่ะพี่
โอ้โหพอบอกเอาจริงมันไม่มีคนเลย
มีแต่บอทล่อนเอวหนีไปแล้ว
ขนาดไม่มีคนกูก็ยังไม่มีปืนได้ปืนเลย
ไม่ต่างกัน
โอ้ แจ็คพอตแล้วเข้าใจปะ
เกือบลืมไปแล้วว่าติดตามช่องนี้อยู่ <laughs> จบแล้ว เออ ไม่ค่อยเห็นพี่บิวเข้ามาดูเลย เมื่อวานผมก็ stream พี่บิวก็ไม่เข้ามา
เมื่อกี้คือไม่เอาจริงใช่ login กับ Facebook ไม่ได้ครับเป็นเพราะอะไรเหรอไม่ทราบนะครับ อยู่ยาวมากพี่เบียร์บอกแล้วน้องแจม พี่อยู่7 ชั่วโมงบอกเลย ยาวๆชาร์จแบตแป๊บ
I got supplies.
พี่เบย์มี first aid ให้ผมไหม
อะไรนะ อ้าวได้อะไรมาวะเนี่ยแบบ ได้แจ็คพอตเหมือนกันนะ
ได้ เออ อยากได้ first aid ป่ะ
โอ้ จะทำไม
เอาอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ก็ทางพี่อยู่โรงพยาบาลไม่ว่างดูจ้าโอเคครับไม่เป็นไร ไม่แชร์ละไปแล้วเบื่อเรื่องของมึงเถอะ ไหนพวงกุญแจ เนี่ยอยู่กับผมนี่แหละ พี่จะเอายังไงให้ผมส่งไปให้เหรอ
เด้อ10 กว่าชั่วโมงก็อยู่มาแล้วใช่สวัสดีครับเบียร์สวัสดีครับพี่ผู้ ไม่ไงแต่คือที่มาอยู่
พี่นุ่นจะเอาจากไหน
คอนเทนต์กินน้ำจนจบเกมเออไปดิ
สวัสดี 3,000 คนครับ มันดูมาจากไหนวะเนี่ย
ก็เยอะไป
อ๋อเหรอใช่ครับ ยังไม่ถึง30 คน10 คนเอง อู้ เอาผมเก็บแฟร์ละ
เวลขอลูกเขียวหน่อยดิ
มีเวลาเจอไหมล่ะไม่มี
ขอลูกเขียวหน่อย
ให้ส่งไปเหรอ พูดมาได้ไม่เห็นพี่เข้ามาดูตัวเองนั่นแหละหนีเที่ยวอย่างเดียวเลยไม่ได้เที่ยว แข่งมีเวลา
ขอ AW นะ
เอาไป
ไม่เล่นร้อยนัดด้วยวะ เวลขอลูก
เอา
เขียวหน่อยดิ แบ่ง
นี่ไงอยู่ในเอดับเอ้ยอยู่ในนั้นใน ผมมีแค่140เองเอาไป40ไป เอาเอดับมา
ไม่เล่นขอเล่นสองปืน
เอา
มีคูณ8อยู่
อะไร เอาคูณ6ไหม
ไม่ จะเป็น
ป่ะ
มีคนเรียกเรามาพี่เบียร์เล่นวันช็อตไหนครับ ล่าสุดกูเพิ่งเจอเอดับ
แต่มาตินมีแน่นอน
แอบแวะมาดูออกพื้นที่ไปก่อนนะครับครับผม ตั้งใจทำงานนะครับพี่ผู้สอบเสร็จอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยากไหมน้องเฟิร์ส หืม ซ้ายเว็บ แถวโกดัง
โกดังไหน
ซ้ายเนี่ย
Enemies ahead!
ไม่ได้ยินที่อะไรเลยวะ
ซ้ายก็มี มาตรงนี้ก่อนเลยเหรอวะ สองตัว อุ้ยเอ้ยเว็บกูจะล่วง ดัดฟ้าตัวหนึ่ง ไปดิ อุ้ยเหี้ยมันดักหน้านี่เว็บถอยมาก่อน ดักได้นะ เดี๋ยวมันก็ดันมึง <laughs> โดดปะ
ยังแจ็คเนต
มันจะเดินมาปะ
เออใช่ใช่มันเดินมาชิ่ง
ไม่เห็นไม่เห็น กดตีน เจ็บแล้วเว้ยพี่เอาตัวซ้ายให้ ไม่โคตรกวนตีนเลย
เออเฮียเล่นเล่นชิบหายไอ้แก
เล่นลิ้น
น่ารักมากจ้ะกลับกทมวันไหนโอ้พี่ผมเพิ่งกลับมาบ้านมาเองวันเดียวเองพี่ส้มเอ้ยไม่ใช่ พี่บิว
ตึกนู้นนะเว้ย
เออ เออพี่ส้ม เออ เพิ่งกลับมาได้วันเดียวเองพี่ให้ผมกลับไปอีกแล้วเหรอ ยังไม่ถึงวันด้วยเนี่ยเพิ่งมาตอนเช้าเอง ตึกไหนวะพี่ตึกเหลืองเหรอ
อืม ให้มันวิ่ง ขึ้นเขาไปแล้วเว็บ ไปล่ามัน
Enemies ahead!
อยู่นู้นแล้วเร็วเร็วเร็ว
รถอยู่ไหน
พี่ขับไปก่อนนี้ขับอีกคันหนึ่งไหม
อืมอืม
เดี๋ยวไม่ทันแม่งวิ่งหนีไปไกลมาก ขับไปดักหน้าแม่งก่อน
พี่เวฟมีอะไรจะบอกรวย กูรวยอยู่แล้วไม่ต้องบอกกู ไอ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 เด็กไอเด็กไอเด็กเวร
โอ้โห แม่งยิงกูชุดเดียว แม่งยิงกูชุดเดียวเลย
โอ้โห ขับยังงี้
ลงมายิงแม่งนัดหนึ่ง ตายห่าเลย
ปกติพี่เห็นกลับ3-4 วันก็เลยถามเฉยๆครับอ๋อ นี้ผมหยุดยาวพี่ผมไม่กลับไปอีกแล้วขี้เกียจแข่งแล้ว
เหี้ยแข่ง ไปแข่ง PC วันไหนวะเว็บ
27
เดือนนี้เหรอ
อืม พี่แข่งซีเสร็จพอดีผมไป
พี่แข่งเสร็จ25
ก็ใช่ไง มันจัดให้ไม่ชนกันไง
ทีมพี่ก็จะไปนะพีซี
ทะเลาะกับเมียเป็นไงบ้าง ใครทะเลาะ เบียร์ขาอ่อนกลางคืนไม่หลับไม่นอน คืนไม่หลับไม่นอนคือเบียร์
พี่เบียร์ขาอ่อน
น้อยจะนอนนะจ๊ะ
สอบเสร็จแล้วสวัสดีครับหายไป20คะแนนจาก80ละ พี่จะเปิดช่วยเล็งไหมเปิดครับ Energy Drink 7 Team
ก็เป็นไงบ้าง
แอมเปียสล็อตแจ็คพอต เพิ่งตื่นสวัสดีพาด้วยนะ นี่ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน โอ้ยเว็บ
อะไรแล้วตรวจโดดรถทำไม
เสี่ยวรถมันลอย
ไม่บอกปล่อยซึม ปล่อยซึมก็มาว่ะ
เมื่อวานเล่นแล้วโดนกอไผ่ยิงฝากแก้แค้นแล้วด้วย ต้องมาโดนเบสเป็ดยิงด้วยแล้วล่ะ ถือว่าเซียนถือว่าเซียน เฮียว่าแต่คนมันไปไหนกันหมดวะเนี่ย โคตรจะเหงาเลยวะ
มันยิงกัน ทุกภาคเลยเราแม่งขับหาไม่เจอไอ้สัตว์
พี่เล่นนายแปดพัดเหรอครับใช่ครับ น็อกอีกไหลไวแน่ ใจละ เจอภาษาศัพท์ไทยบ้านเนี่ยหัวจะปวด คำไม่ปั่นจิตจริงนะ เฮ้ยรถ
จอดแน่นอน
มันก็ยังวิ่ง อีตัวอยู่ไหนวะย่านบังวะ
ซ้ายซ้าย
เห็นแล้วเววิ่งดิตรงนี้ตรง นี้
Enemies ahead!
เพื่อนมาเติม
ล็อกให้อยู่ล็อกหัวอยู่ ไม่เล่นเลยวะ น็อกน็อกน็อก เล่นต่ำได้นะเวฟ พี่ล็อกหัวให้ RQ เล่น
ขวา
เอาสองละ
โดนไปสองเม็ด
สองตัวเลย
สวย RQ อ่ะ RQ จะ RQ อ่ะ
อย่าง RQ เวียดเวียดเปล่าเหรอ
เมื่อกี้มันโผล่มายิงผมตัวเดียวแล้วอีกตัวหนึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้
เขา RQ อะไรวะเนี่ย อินโด
RQ ปลอมไหม
มั่นใจพี่เปล่า พี่ล็อกให้ได้นะ
หัวแตกตัวหนึ่ง
โอ้กูโคตรจะคม ไป ขับให้หน่อยดิเว้ย
เดินเล่นก็ได้มั้ง
ขับให้หน่อยขับหน่อยพี่จะเอาร้อยนัดตาลิบัน
เก็บเน็ตแบบ
มาขับให้หน่อยขับให้หน่อย
อันไหน
คันนี้คันนี้คันนี้แบบพุ่งไปเลย ทะยาน จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ เล่นซ้ายก่อนเล่นซ้ายก่อนซ้ายยมหัว พี่เล่นขวาให้
ซ้ายสอง
น้องหนึ่งเหลือตัวเดียวไกล เจ็บแล้วเวฟหัวแตก
สอง
จะรอนัดกูนิกาดพังเลย ไอ้เหี้ยยิงไม่โหดแต่เน้น Free Fire อะ
เนี่ยเหลือตีนี้แหละ ตีเวียดนาม
FC รถมันเถอะ
Enemies ahead!
รถเรา ไปไหนดีวะ
Nice
พี่ว่าดีเลยนิดนึงไหมน่าจะเป็นที่เน็ต
อะไรนะ อะไรนะ
น่าจะเป็นที่เน็ตที่บิว
ฮะ
อะไร
พูดอะไรวะ
ไม่ได้คุยกับพี่
บ้านซ้ายป่าวะเว็บ
เออมีรถจอดอยู่หลังบ้าน มีไหมบ้านฟ้า ถังฟ้าเปล่าพี่หลังบ้านใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ไม่แต่มันมีรถจอด
ไหน
หลังบ้านไง
มันเป็นไอ้นี่ ไอ้ดำๆอ่ะ
ไม้มันมีรถ
มีเหรอ
เออ
ไหน
เห็นไหมรถอ่ะแต่รถตอนนี้กูจะพัง กูลงก่อน
ในรถ
นี่ไงไม่เห็นรถอ่ะ เนี่ย
Enemies ahead!
เออเนี่ย ไอ้สักเอ้ย ไม่อยากคุยกับเบียร์หรอก เขาไม่เต็มอ่ะพี่เบียร์ ทุกคน
อะไรวะ
เนี่ยว่าไอ้เหี้ยเนี่ยโปรพี่ เราไปหาที่หลบก่อน
มันยิงคนเดียว
อืม จะหมดแมปแล้วนะมันยิง
แต่นี้มองบ้านไกลๆไม่เหมือนบ้านเปิดประตูตลอดอะเนี่ย
เออ
อยู่ดีช่องว่างประตูกูก็หาย อ๋อขอบคุณพี่หน่วยดาว50ดวงด้วยนะครับ
ไป
โดนแป๊กหนึ่งนี่คือจอดเลยนะ
ไม่อยู่บ้านหน้า กลางวง
ชนแง่อีกทีก็ระเบิดแล้วมั้ง เขายังเป็นน้องเบียร์อีกเหรอ ผม18ครับเวฟมัน16เวฟพอ
ลืมไปเหี้ยปรับคูณ800กว่าเลยเหี้ย มันโคตรเร็วเลย
เพราะนั้นเล่นมินิคูณ8
Enemies ahead!
คูณ8 200ไอ้จับ AW ลืมปรับกลับยิง AW 200มือยิงโคตรมัน ไม่โดนอะไรเลย
มัน เร็วไป
สวัสดีครับ รอบสี่ยูสู้นะครับ
ไอ้มันอยู่ไหนวะไอ้เวียดนามเวียดนามนะครับ
สวัสดีครับปากเจี้ยงสวัสดีสวัสดีครับเมื่อวานกด M4 ใหม่โคตรจนเลยทำไม M4 ใหม่เขาบอกเกลือกันหมดเลยวะ เกลือขนาดนั้นเลยเหรอเบียร์ไม่ได้เปิดเลย ไม่ได้โชว์พลังเลยว่าของจริงมันเป็นไงไม่มีคำว่าเกลือสำหรับผมบอกแค่นี้ เฮ้ยเว็บ
Enemies ahead!
รถด้านบน
Enemies ahead!
มันมีตัวจะวิ่งมาชิดนะเว้ยเว็บ
Enemies ahead!
มันลงมาแค่สองคนเอง
ไม่รู้อ่ะ
ย้อนกลับไปดึงเพื่อนเฉยเลยวะ
อยู่หน้ารถพี่ พี่หลังรถมา จอดบ้านซาก
แป๊บนึงเอาบนหัวก่อน เปล่าเว็บ
Enemies ahead!
ล็อกบนหัวให้พี่ก่อนดิ
เออล็อกอยู่
พี่สแนปนะ
สมองขึ้นอีกแล้ว ข้างหลังยิงพี่
หมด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 
โอ้ยเต็มที่เลยนะ
ตรงไหนอ่ะ
ซ้ายบ้านเทพตัวหนึ่งแล้วก็จูบเพื่อนอยู่ตัวหนึ่ง พาบ้านเทพหมดแล้ว หน้าผม
ช่วยไม่ได้นะเวฟอยู่คนละฝั่ง
สุดจัด เก็บการพีกอ่ะสุดจัด อยู่ในปูนอยู่ในปูน
มองไม่เห็นแล้วไม่ได้อยู่ในปูนแล้วออกมันนอกปูนแล้ว
ความขี้เกียจมาเต็มวันนี้ขนาดเสียงยังอ่อยๆเลย วันนี้นอนน้อยพี่
ไม่มันบอกไอ้ตี้อ่ะ มันยิง หลังบ้านหลังบ้านเว้ย
ไม่มาตัวเดียวอะ
ตีนี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว โดนลัดไปด้วยไอ้สัส
อืม ไม่อยู่ด้านหน้าเข้าไป
ไปไหนวะมันใกล้มากเลยนะ
อืม อื้อหือ สับปืนมาแม่งชักนานเกิน
มันยิงใครวะ
อือ มันมองไม่เห็นมัน ต้นไม้เหรอ มองเห็นละ
หัวแตกแล้ว
ใจ แตกแล้วมั้ง <laughs>
เฮ้ยผมกินไก่นะทุกคน ประวัติศาสตร์
บอกเลยให้เอาจริง
โลกอะ เล่นกับพี่เบียร์ได้กินไก่อะ
ก็บอกแล้วไม่อยากเอาจริง